นิยายเสียง เรื่องเหยี่ยวสาวทะเลทราย ประพันธ์โดย ธัญญา อ่านโดย JANYA LERTPongThai โปรดกดติดตาม ซับสไครบ์ หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ สิบหก ตอนหลับในอ้อมกอดของเจ้าชาย กระโจมที่พักถูกสร้างขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งตั้งอยู่บนเนินกว้างที่เป็นเนินหญ้าสีเขียวเล็กๆ มองคล้ายกับพื้นพรมละเอียด มีดอกหญ้ากลีบบางสีขาว สีเหลือง และสีแดง ประดับประปราย จึงเพิ่มความสวยงาม ให้ไม่น้อย ณภัทรมองด้วยความตื่นเต้น เธอมีความรู้สึกว่าสถานที่พักเหมือนภาพวาดสมัยเด็กๆ จึงไม่รอช้าที่จะถอดรองเท้าแล้วเดินย่ำไปมา มาลี นุ่มสบายเท้าจังเลย อย่า แม่คนโรแมนติก อืม อุ๊ย นุ่มน่านอนจังเนาะ แม้ว่าแต่เรา สุดท้ายเธอก็หนักกว่า จะนอนเกลือกกลิ้งเลยนะ เป็นไงล่ะ ดีโลก วรัตชอบไหมจ๊ะ เยี่ยมมากเลยณภัทร ไม่คิดเลยว่าท่ามกลางทะเลทรายอันร้อนระอุ จะมีโอเอซิสที่เป็นป่าสมบูรณ์ พร้อมด้วยธรรมชาติ เขียว สดชื่น ถ้ามีธารน้ำด้วยก็คงครบ ชายหนุ่มกางมือทั้งสองข้างออก แล้วค่อยๆหมุนรอบตัว จากนั้นก็สูดลมหายใจลึกๆ ดิลกหัวเราะลงลูกคอจนเสียงดังเอิกอาร์ก ณภัทรมาลีและวรัตเห็นดังนั้นก็ทำตามบ้าง แดเนียหันมามองด้วยสายตาขุ่นขวาง พวกคนอพยพมันเกิดบ้าบออะไรอีกล่ะ แทนที่จะมาช่วยกันบ้าง กลับสนุกมีแต่เราเท่านั้นที่เหนื่อยคนเดียว พวกเห็บเห่าเอ้ย แดเนียบ่นอย่างอารมณ์เสีย ใบหน้างามหงิกงาม คิ้วโก่งเรียว ขมวดมุ่นเข้าหากัน ด้วยอารมณ์หงุดหงิดอย่างที่สุด ทหารเกือบสิบนายถูกเกณฑ์มาช่วยในงาน โดยเธอไม่ได้ทำอะไร นอกจากสั่งเพียงอย่างเดียว แม้ว่ายุ่งอยู่กับงานที่ได้รับมอบหมาย หญิงสาวก็ยังคงมองไปที่ณภัทรด้วยสายตามุ่งร้าย และแทบกรีดออกมาที่เห็นชีคซาลิมบินซาลาดเข้าไปพูดคุยด้วย ณภัทร แกมีความสุขได้ไม่นานหรอกนะ วันนี้แกจะต้องเสียชีวิต วันนี้แกจะไม่มีลมหายใจ มือสังหารจะมาถึงที่นี่แล้ว แกไม่รอดแน่ ความเหี้ยมโหดที่อยู่เหนือจิตใจ ผู้หญิงที่สวยงามกลับกลายเป็นนางมารร้ายได้อย่างไม่น่าเชื่อ แดเนียแอบติดต่อกับคนร้ายให้เร่งจัดการกับณภัทรและให้จบสิ้นภายในวันนี้ เพราะรู้ว่าโอกาสดีๆอย่างนี้ไม่มีบ่อยนักณภัทรเช่นกันระวังตัวตลอดเวลา สายตาคมวาวสังเกตไปรอบๆเพื่อหาสิ่งแปลกปลอมที่สามารถปลิดชีพตัวเองได้ อาการหวาดระแวงของเธอตกอยู่ในสายพระเนตรในชีคซาลิมบินซาราดเกือบตลอดเวลาที่พักเสร็จแล้วคราวนี้เหลือแต่พักผ่อนตามอัธยาศัยและเราจะเริ่มปาร์ตี้เวลาหกโมงเย็นก่อนอื่นผมว่าเราไปลุยทานน้ำกันดีกว่าทหารเคลียร์ไว้ล่วงหน้าแล้วเชิญทุกคนครับเจ้าพี่ด้วยชีคอาลีบินซาราดตรัสด้วยความตื่นเต้นที่จะได้ส่งน้ำพระเชษฐายังคงนิ่งแต่แอบปลายพระเนตรไปที่ณภัทรก็เห็นว่าเธอหันไปยิ้มกับเพื่อนสาวแล้วจับมือกันกระโดดจนตัวลอยลักษณะอาการเหมือนเด็กไม่มีผิดณภัทรไปเล่นน้ำกันทานน้ำใสไหลเย็นดีโลกวลัดที่นี่มีทานน้ำอย่างที่เธอต้องการจริงๆด้วยไปเราไปด้วยกันเออไปแน่ไม่ต้องตื่นเต้นขนาดนั้นก็ได้งานนี้ถ้าไม่สวมชุดว่ายน้ำห้ามลงเด็ดขาดวลัดแกล้งพูดไปอย่างนั้นเองณภัทรถึงกับสะดุ้งบ้าเหรอใครจะกล้าเดี๋ยวหยิกให้เนื้อเขียวเชียวนี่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 อย่าหนีนะณภัทรไล่วลัดด้วยความเขินอายและเขาวิ่งวนไปมาหลอกล่อไปมุมนู้นมุมนี้กระทั่งหญิงสาวเผลอหลุดเข้าไปในป่าที่ห่างจากที่พักเมื่อรู้ตัวอีกทีก็ตกใจไม่น้อยเพราะรอบๆตัวเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่น้อยที่ขึ้นจนแน่นขนาดหลังจากหญิงสาวพยายามหาทางออกอยู่ครู่หนึ่งกลับพบว่าเดินลึกเข้าไปทุกทีเธอจึงหยุดยืนอยู่กับที่แล้วตะโกนเรียกหาเพื่อนๆดิโลกวลัดมาลีพวกคุณอยู่ที่ไหนได้ยินฉันหรือเปล่านภัสยกมือป้องปากเรียกเพื่อนๆดังสนั่นแต่ไม่มีการตอบรับนอกจากเสียงของตัวเองที่สะท้อนกลับไปมาหญิงสาวหน้าซีดด้วยความกลัวคนอย่างเธอเก่งในชั้นเชิงการต่อสู้แต่พ่ายต่อเรื่องนี้สิ่งที่ช่วยได้ก็คือตั้งสติแล้วมองไปรอบๆตัวก็เห็นต้นไม้ที่สูงเสียดฟ้าเธอถึงกับท้อใจต้นไม้แต่ละต้นใหญ่ไม่ต่ำกว่าสามคนโอบและตามลำต้นเต็มไปด้วยตะไคร่น้ำเขียวๆที่ขึ้นจนเต็มไปหมดที่พื้นนอกจากจะมีต้นไม้และต้นหญ้าเล็กๆที่ขึ้นเบียดเสียดกันแล้วยังแทรกแซมด้วยเฟิร์นชนิดต่างๆซึ่งก็แปลกตากว่าที่เห็นในประเทศไทยสัตว์ส่งเสียงร้องช่วยเพิ่มความน่ากลัวให้มากยิ่งขึ้นณภัทรแข้งขาอ่อนแรงและนั่งหน้าซีดอยู่บนโขดหินบ้าจริงเราหลงป่าเหรอมันเกิดขึ้นได้ยังไงพริบตาเดียวเองพอหลุดออกจากลานกว้างก็กลายเป็นป่าดงดิบที่รกทึบหรือว่าฝันไปโอ้ยหยิกเนื้อก็ยังเจ็บอยู่เลยใครก็ได้ช่วยฉันที หญิงสาวตะโกนร้องขอความช่วยเหลืออีกครั้งแต่ก็เงียบไม่มีสิ่งใดปรากฏอยู่ตรงหน้าเธอจึงได้แต่นั่งกอดอกด้วยความหวาดกลัวและไม่กล้าที่จะเดินต่อเพราะกลัวว่าจะหลงไปมากกว่านี้ความหวังครั้งสุดท้ายก็คือถ้ามีคนออกมาตามหาแล้วก็ช่วยเธอออกไป หญิงสาวสะดุ้งสุดตัวต่อเสียงปืนที่ดังขึ้นแล้วทิ้งร่างลงไปบนโขดหินอย่างรวดเร็วเธอรู้โดยสัญชาตญาณว่าอันตรายกำลังมาเยือนเธอถูกลอบสังหารจากผู้ที่มองไม่เห็นตัวมันตามเรามาถึงที่นี่เลยเหรอแกเป็นใครทำไมถึงได้จองล้างจองผลาญฉันถึงขนาดนี้โอ้ยณภัทรร้องด้วยความตกใจอีกครั้งเมื่อคมกระสุนยิงถูกโขดหินที่เธอบังอยู่จนเกิดประกายไฟหินบางส่วนแตกกระจายแล้วร่วงใส่หลังหากว่าอยู่กับที่เธอคงตายแน่หญิงสาวตัดสินใจวิ่งชาร์จแบบสลับฟันปลาหลบไปตามต้นไม้ต่างๆเสียงปืนยังคงดังเป็นระยะระหว่างที่ณภัทรหลบหนีการไล่ล่าเธอพยายามเงี่ยหูฟังถึงการเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามเพื่อที่จะจับทิศทางและหาทางเอาคืนซึ่งก็พอจะรู้ว่าคนร้ายนั้นมีเพียงคนเดียวเธอมองหาทำเลที่จะเล่นงานเจ้าวายร้ายจึงออกวิ่งจรดปลายเท้าตรงไปที่ต้นไม้ใหญ่แต่แล้วหญิงสาวสะดุ้งสุดตัวเกือบจะหลุดเสียงร้องออกมาเมื่อร่างถูกดึงจากมือลึกลับเข้าไปหลังต้นไม้อย่างรวดเร็วอ๋อไม่อย่าอย่านะไม่ต้องตกใจผมเองเสียงคุ้นๆดังขึ้นหญิงสาวดีใจจนเกือบร้องไห้ออกมาเมื่อเห็นชีคซาริมบินซาราดคือผู้ที่โอบกอดเธอเอาไว้แนบพระอุระเธอจึงไม่รอช้าที่จะกอดรัดพระองค์จนแน่นพระองค์บอกให้เธอเงียบแล้วก็พาเข้าไปซ่อนในโพรงไม้แห่งหนึ่งหากมองเผินๆจะไม่รู้เลยหญิงสาวรู้สึกปลอดภัยที่อยู่ภายใต้อ้อมพระกรอันแข็งแรง นานนับชั่วโมงที่ซ่อนอยู่ในโพรงไม้กระทั่งแน่ใจว่ามือสังหารได้จากไปแล้วทั้งสองจึงพากันออกมาด้านนอกด้วยสภาพเนื้อตัวเต็มไปด้วยคราบสกปรกพระองค์ใช้พระหัตถ์ปัดทำความสะอาดให้แก่เธอคุณถูกปองร้ายอีกแล้วณภัทรบอกผมสิมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ฉันเองก็ยังไม่รู้ว่าพวกนั้นมันเป็นใครและฉันไปทำอะไรให้ใครไม่พอใจ แม้รู้ว่าเป็นฝีมือของแดเนียแต่ก็ไม่เอ่ยออกมาเพราะยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนแต่ก็รู้ว่าชีคซาลิมบินซาลาดพระองค์ไม่ทรงเชื่อและจ้องไปหน้านิ่งแต่ก็ไม่ตรัสสิ่งใดออกมา กระทั่งเวลาล่วงเลยไปพระองค์ถอนพระทัยเฮือกใหญ่แล้วจูงมือเธอเดินไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วจะไปไหนคะหาทางออกจากป่าน่ะสิฉันก็พยายามแล้วแต่หาทางออกไม่เจอคุณพาฉันออกไปตรงทางเดิมที่เข้ามาสิคะผมก็จำไม่ได้วิ่งตามเสียงปืนมาเท่านั้นไม่ได้จำเลยว่าตัวเองมาจากตรงไหนคำสารภาพจากพระองค์สร้างความอ่อนแรงให้แก่หญิงสาวจนทรุดลงไปนั่งดวงตาทั้งสองจึงเต็มไปด้วยความกังวลและรู้แน่ชัดว่าเธอกำลังหลงทาง ลุกขึ้นเถอะเราจะต้องหาทางออกให้ได้ไม่ต้องกลัวหรอกนะณภัทรถ้าผมอยู่ข้างๆจะไม่มีสิ่งใดทำอันตรายคุณได้พระองค์ตรัสแบบนี้อีกแล้วแม้อยู่ในสภาพตึงเครียดหญิงสาวรู้สึกอบอุ่นใจขึ้นมาอย่างประหลาดแล้วก็เงยหน้ามองศพพระเนตรที่เต็มไปด้วยความห่วงใยร่างงามลุกขึ้นโดยเร็วพระองค์โอบประคองร่างงามแล้วพาเดินบุกป่าไปข้างหน้าด้วยความยากลำบากเวลาผ่านไปความมืดเริ่มโรยตัวเข้ามาเพียงครู่เดียวภายในป่าเต็มไปด้วยสีดำตามด้วยความเย็นที่เข้ามาครอบคลุมหญิงสาวรู้สึกหนาวจนตัวสั่นจากนั้นก็ร้อนสลับหนาวจนเดินต่อไปไม่ไหวพระองค์รู้แล้วว่าหญิงสาวไม่สบายณภัทรณภัทรเราจะต้องหาที่พักผมรู้ว่าคุณไม่สบายอดทนหน่อยนะครับขอบคุณมากที่กรุณาช่วยเหลือตอนนี้ฉันหนาวหนาวเหลือเกินไม่ต้องกลัวคุณไปนั่งที่โคนต้นไม้ผมจะก่อไฟให้คุณผิงโชคดีที่ผมติดไฟฉายกระบอกเล็กกับไฟแช็กมาด้วยคุณต้องมาลำบากเพราะฉันแท้ๆขอโทษด้วยนะโอ๊ยทำไมถึงหนาวอย่างนี้ณภัทรยกแขนทั้งสองข้างโอบกอดตัวเองเอาไว้ชีคซาริมบินซาราดรู้แล้วว่าเธอกำลังเพ้อเพราะพิษไข้จึงรีบก่อไฟขึ้นอย่างรวดเร็วจากนั้นก็เข้าไปโอบกอดร่างบอบบางเอาไว้และให้ซบหน้าลงกับพระอุระและรับรู้ว่าณภัทรหลับไปแล้วความรู้สึกดีๆจึงเกิดขึ้นแต่ก็ละอายพระทัยที่ไม่อาจหักห้ามพระทัยเอาไว้ไม่ให้คิดเกินเลยเพราะรู้ว่าเธอคือคนที่พระอนุชารักทั้งเจ็บปวดและขมขื่นอย่างที่สุดณภัทรรู้ไหมผมทรมานแค่ไหนที่อยู่ในสภาพอย่างนี้มีความรักก็บอกไม่ได้คุณคือคนที่อาลีรักผมไม่อาจทำร้ายน้ำใจของน้องชายได้ทั้งที่ผมรักคุณที่สุดชีคซาลิมบินซาราตตรัสด้วยพระสุรเสียงสั่นเครือ ความเจ็บปวดต่อรักที่ไม่สมหวัง พระองค์ร้าวรานสุดจะทน ถ้าบอกใครจะเชื่อว่าชีคผู้ที่กำลังก้าวขึ้นเป็นกษัตริย์ อกหักเพราะหลงรักผู้หญิงต่างชาติ และเป็นสามัญชน แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องของพรหมลิขิตที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ พระหัตถ์จึงโลมลูบไปตามเนื้อตัวของหญิงสาว กระทั่งเห็นกระเป๋าสตางค์ของเธอตกลงไปที่พื้น พระองค์จึงหยิบขึ้นมาดูจากแสงไฟเหลืองอมส้มที่ทอประกายวับแวม พระองค์เห็นชื่อและนามสกุลจากบัตรประจำตัวประชาชน แรกทีเดียวก็ไม่ได้สนใจแต่อย่างใด ทว่ามีอะไรบางอย่างสะกิดใจจึงรูดซิปด้านในออก ก็เห็นบัตรแข็งๆซ่อนอยู่ พระองค์ดึงออกมาดูอย่างรวดเร็ว เพียงแค่เห็น ชีคซาลิมบินซาราดถึงกับตกตะลึงต่ออักษรที่เขียนเป็นภาษาอังกฤษ ตำรวจสายสืบเหรอ เธอเป็นสายสืบอาจจะมาทำงานอะไรบางอย่าง กระทั่งฝ่ายนั้นรู้ตัวจึงตามมาเก็บ ณภัทร ผมไม่อยากให้คุณอยู่ในสภาพอย่างนี้เลย รู้ไหม ผมเป็นห่วงคุณมากแค่ไหน ชีคซาลิมบินซาราดโอบกอดร่างงามเอาไว้แน่น เกรงว่าเธอจะได้รับอันตรายจากอาชีพที่ทำอยู่ ทั้งสงสารและเวทนา ถ้าเลือกได้ก็อยากให้เธอยุติการเป็นตำรวจสายสืบ แล้วมาทำงานกับพระองค์ แต่รู้ว่าโอกาสที่จะเป็นไปได้นั้นน้อยมาก ณภัทรเป็นผู้หญิงที่แข็งและมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง หลับให้สบายเถอะนะ ผมจะดูแลคุณให้ดีที่สุด เพียงเท่านี้ผมก็มีความสุขมากแล้ว ณภัทรที่รัก ผมขอโทษที่ไม่สามารถหาผ้าห่มมาห่มให้คุณได้ จะมีแค่เพียงสองแขนเท่านั้น แต่ก็เชื่อว่าสามารถทำให้คุณอบอุ่นได้มากที่สุด ชีคซาริมบินซารัตตรัสด้วยพระสุรเสียงสั่นเครือ พร้อมๆกับพระนาสิกจะหลดลงที่แก้มขาว ทรงพรมจุมพิษสูดกลิ่นหอมด้วยความรัก สุดท้ายกลายเป็นขมขื่น เมื่อนึกถึงคำสารภาพของพระอนุชา บอกว่ารักหญิงสาว หากพระองค์ยื้อแย่งมา เท่ากับว่าเป็นคนใช้ไม่ได้ ใครรู้เข้าจะหมดสิ้นศรัทธา เป็นถึงกษัตริย์ แต่ทำในสิ่งที่น่าละอาย แล้วจะปกครองประเทศได้อย่างไร ทางด้านชีคอาลีบินซาราดรู้ว่าณภัทรหายตัวไป พร้อมกับพระเชษฐา พระองค์ร้อนพระทัยอย่างที่สุด จึงพาทหารออกตามหา แต่ไร้วี่แวว จนกระทั่งมืด จึงยุติการค้นหา และได้แต่นั่งหน้าเศร้า อยู่ตรงหน้ากองไฟ ที่มีสำรับพระกรายาหารจัดเตรียมเอาไว้ แดเนียเห็นดังนั้นสะใจยิ่งนักที่รู้ว่าศัตรูหัวใจได้หายไปแล้ว และตรงเข้ามาพูดจาด้วยเสียงดังๆ แสดงอาการโกรธที่เธอหลงป่าจนทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน เพราะผู้หญิงคนนั้นทีเดียวทำให้เดือดร้อนแล้วก็หมดสนุกกันไปหมดเลย แดเนียอย่าพูดเลย แทนที่จะเป็นห่วงที่ณภัทรหายตัวไป อยู่ในป่ากลางคืนที่เต็มไปด้วยสัตว์ร้ายนานาชนิดและความหนาวเหน็บ รู้ไหมว่ามันเลวร้ายแค่ไหน พระองค์ก็เธอทำตัวเองนี่นา หากว่าเดินดีๆ เหมือนกับคนอื่น คงไม่หลงป่าหรอก หยุดได้แล้ว เราเป็นห่วงทั้งคุณณภัทรแล้วก็พระเชษฐา พระองค์สุดจะทนต่อหญิงสาวจอมริษยาจึงตรัสออกไปด้วยเสียงดังๆ เพื่อนณภัทรทั้งสามก็หันมามองด้วยสายตาขุ่นขวาง และชิงชังผู้หญิงคนนี้สุดจะพรรณนา ชีคซาลิมเป็นอะไรเพคะ ก็หายตัวไปพร้อมกับคุณณภัทรน่ะสิ ฮะ เป็นไปไม่ได้นะ ทำไมพระองค์จะต้องหายไปพร้อมกับมันด้วย ออกตามหาเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันจะไปหาพระองค์ด้วยตัวเอง ทหาร พาผู้หญิงคนนี้ออกไปให้ไกลจากเรา และอย่าให้เข้ามาในบริเวณนี้อย่างเด็ดขาด สิ้นคำที่ตะโกนออกไปด้วยความกริ้วสุดขีด ทหารสี่นายตรงเข้ามาช่วยกันล็อกแขนแดเนีย แล้วฉุดลากออกไปอย่างรวดเร็ว หญิงสาวยังคงส่งเสียงกรีดร้องด้วยความตกใจ และพยายามสลัดเนื้อตัว แต่ก็ไม่อาจสู้แรงทหารกล้ามใหญ่ได้ ปล่อย ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ ไอ้พวกบ้า ฉันเกลียดแก หยุดนะ อย่าทำอย่างนี้กับฉัน ไม่ว่าจะส่งเสียงดังและดิ้นรนสักแค่ไหน แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ร่างบางถูกจับโยนเข้าไปในเต็นท์แล้วยืนเฝ้าทั้งสี่ด้าน หญิงสาวยังคงกรีดเสียงร้องโวยวาย จนดังเป็นระยะ และสุดท้ายเงียบเสียงลง เพราะรู้ว่าร้องไปก็ไม่มีประโยชน์ แต่อย่างใด รังแต่จะอายผู้คนเปล่าๆ เพื่อนๆของณภัทรได้เข้ามาปรึกษาชีคอาลีบินซาลาดเกี่ยวกับการออกค้นหาบุคคลทั้งสองที่หายตัวไปในป่า และในเวลานี้สีหน้าทุกคนเต็มไปด้วยความกังวล ไม่ต้องห่วง ผมจะค้นหาเจ้าพี่กับคุณณภัทรให้กลับมาโดยเร็วที่สุด ผมเชื่อในศักยภาพของทหารว่าสามารถทำได้ เพราะผมแท้ๆที่ทำให้ณภัทรหลงป่า ไม่น่าเล่นพิเรนอย่างนั้นเลย อย่าโทษตัวเอง เรื่องแบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกครับ ขอแค่เพียงคุณเชื่อมั่นว่าผมสามารถค้นหาคนทั้งสอง และนำกลับมาในสภาพที่ปลอดภัย ขอแค่ให้สว่างก่อนก็แล้วกันนะครับ ดีโลกเห็นแววพระเนตรอันมุ่งมั่นแล้ว จึงก้มศีรษะลงเป็นการทำความเคารพ แล้วชวนเพื่อนทั้งสองเดินเลี่ยงออกมา เพราะรู้ว่าชีคอาลีบินซาลาดต้องการความเป็นส่วนพระองค์ หนุ่มสาวทั้งสามนั่งลงที่หน้าเต็นท์ของตัวเอง ดีลกเกิดเรื่องขึ้นเธอคิดว่าเป็นพรหมลิขิตจากสวรรค์เบื้องบนหรือไม่มาลีอะไรทำให้เธอคิดอย่างนั้นดีลกถามมาลีด้วยความแปลกใจไม่รู้สิแต่เราคิดว่าการหายไปของคนทั้งสองเบื้องบนอาจจะลิขิตให้เป็นแบบนี้ก็ได้นะอ่านนิยายมากไปหรือเปล่าเรื่องนี้ใครๆก็รู้ว่าเป็นความบังเอิญมากกว่านอนได้แล้วพรุ่งนี้จะได้ตื่นออกมาตามหายายตัวยุ่งกันตั้งแต่เช้าวรัตไล่เพื่อนสาวให้เข้านอนทันทีเพราะในเวลานั้นเป็นห่วงเจ้าชายแห่งโอมัสกัตและณภัทรมากโดยเกรงว่าจะได้รับอันตรายจากสัตว์ป่าและกลัวว่าคนทั้งสองอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้นณภัทรจะเป็นอย่างไรเธอจะหวาดกลัวมากแค่ไหนเขาจึงได้แต่ภาวนาให้คนทั้งสองปลอดภัยแล้วอย่าได้เกิดเหตุร้ายใดๆเลย